วอนสายลมพริ้วผ่าน วอนถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
ประวัติผู้เกษียณ นางพิชญ์สิรี พิไลวงศ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาโทภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครูฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตมหาสารคาม ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มมส รุ่นที่หนึ่ง ประวัติการทำงาน ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บรรจุรับราชการครูที่โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ จังหวัดมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตำแหน่งครู โรงเรียนแก้งคอวิทยา อำเภอแก้งคอ จังหวัดชัยภูมิ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ จังหวัดมหาสารคาม อายุรับราชการรวม สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน สิบสอง วัน วันทวีคูณ สอง เดือน รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี หก เดือน
ดิฉันพิชญ์สิรี พิไลวงศ์รู้สึกขอบคุณที่ได้รับความรักความเคารพจากทุกๆท่าน และรู้สึกใจหาย คุณครูก็จะเก็บความรัก ความคิดถึง ความประทับใจไว้ในดวงใจตลอดไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนา เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนา เบิกดวงดาว